และอ
และชุมชน
ขส ท่านเราโปร่งใสแน่นอนนะครับ ไม่มีสาวงามท่านใดที่ล้นมือ เพื่อการจำหน่ายในในช่วงต่อไปนี้แหละนะครับ
รอบ ในช่วงต่อไปค่ะ
หลายมาเลยนะครับมาเลยนะครับ
มาเลยค่ะ แต่ละหมายเลขนะคะ ตอนนี้รับ
ษฎร จังหวัดสกลนครเขตหก กระผม นายกำจัดทิพย์สุริ นายกเทศมนตรีตำบลวานรนิวาส ประธานคณะกรรมการ จัดงาน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานประเพณีลอยกระทง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ กระผม ขออนุญาตนำเรียน ความเป็นมาและวัตถุประสงค์ในการจัดงานพอสังเขปดังนี้ ประเพณีลอยกระทง เป็นประเพณีที่ประชาชนชาวไทย ถือปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาแต่โบราณ ซึ่งมีหลักฐานปรากฏ เริ่มขึ้นตั้งแต่สมัยสุโขทัย นิยมจัดงาน ในวันเพ็ญเดือนสิบสอง เพราะเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง ทำให้แม่น้ำใสสะอาด เป็นบรรยากาศที่สวยงาม เหมาะแก่การลอยกระทง โดยในรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหง เรียกประเพณี ลอยกระทงนี้ว่า พิธีจองเปียง หรือการลอยพระประทีป การลอยกระทงเป็นพิธีกรรมที่แสดงถึงความสำนึกต่อบุญคุณสอง เพื่อให้ประชาชน ชาววานรนิวาส หน่วยงานภาครัฐ และเอกชน สอง พิธีบูชาพระแม่คงคาน้ำเน่าเสีย เทศบาลตำบลวานรนิวาส ได้เห็นถึงความสำคัญ การรักษาความสะอาดของแม่น้ำลำคลองอีกด้วย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านประธาน
ท่านสกุณาสารนันท์ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตหกขออนุญาตมอบเงินสนับสนุนหากเป็นการทำให้เทศกาลลอยกระทงปีนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีรับการสนับสนุนจากท่านสกุณาสารนันท์จำนวน ห้าพัน บาทจังหวัดนะครับก็คือท่านวิทยางามวิทยานนท์เป็นตัวแทนมอบรางวัล เป็นเงินสดและป้ายในส่วนของรางวัล
ค่ะเมืองนะคะ
และบขส
และชุมชนบ
ด้วย
ขสค่ะ
ต้องอ่านต่อกันไม่งั้น
ไตรภูมิและชุมชนคลองเตยค่ะ
รับไปเลยนะครับรางวัลเงินสด สามพันบาท
สามพันบาทค่ะ
ครับ เรียนเชิญครับ ชุมชนวัดไตรภูมิและคลองเตยครับ สองท่านเลยนะครับรับพร้อมกัน
ถึงความสามัคคีนะคะ
อบอุ่นเป็นอย่างยิ่งค่ะทุกครั้งที่ได้ ยืนอยู่ท่ามกลางพี่น้องชาวอำเภอวานรนิวาสนะคะ ค่ะเพียงแต่ว่าก็จะมีความแตกต่างในรายละเอียดนะคะ ก็แล้วก็มีความแตกต่างในในเรื่องของความเชื่อด้วยนะคะ แต่หลักๆแล้วความเชื่อก็จะท่านเสด็จกลับลงมาชาวโลกนะคะมนุษย์เราก็ได้ทำกระทงเพื่อต้อนรับอันนั้นเป็นความเชื่อที่แตกต่าง สำหรับประเทศไทยของเรานะคะซึ่งเป็นประเทศที่เรามีพื้นฐานในเรื่องของการเกษตรกรรมกูลไม่ว่าจะลงในพื้นที่ที่เป็นแผ่นดินหรือแม่น้ำมันก็จะสร้างความเสียหายกับพระแม่คงคานะคะเราก็เลยมีพิธีการลอยกระทงเพื่อบูชาคุณแล้วก็ขอขมาพระแม่คงคาวานรนิวาสโรงเรียนมัธยมวานรนิวาสฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าชาวอำเภอวานรนิวาสจะร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงนะคะคงอยู่คู่กับได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิดงานประเพณีลอยกระทงประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเทศบาลตำบลวานรนิวาสณบัดนี้สวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ วันนี้เป็น เป็นขวบหวานๆมีความรู้ประสบการณ์และที่สำคัญเรามีความภาคภูมิใจในความเป็นอำเภอวานรนิวาสโดยเฉพาะเขตเทศบาลตำบลวานรนิวาสครับ ขอบพระคุณมากๆครับเป็นคำชื่นชมที่ท่านเทศบาล
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้อง